ก็มาจากลาสเวกัส ก็ search ดูว่าหมอที่ the best filler in Thailand มันก็ pop up ขึ้นมาว่าคุณหมอต้น Amarante ก็เห็นรีวิวแล้วเห็นคุณหมอก็มีเทคนิค ในการฉีดโอเคอะไรอย่างนี้ ก็เป็นการฉีดครั้งแรกกับคุณหมอคนไทย คือเจาะจงว่าจะต้องฉีดกับคุณหมอต้นคนเดียว ใช่
โอเคตาตรงนี้เป็นปัญหาจริงครับ แต่ว่ามันไม่ได้ปัญหาแค่ใต้ตาอย่างเดียว
ค่ะ
เนี่ยตรงเนี้ยมันหายไปด้วย ตรงนี้ก็ยุบไป
รู้สึกว่ามันโบ
มันโบมันดูเหนื่อย
รู้สึกว่าใช่ค่ะ ตามันลึกอะค่ะ ก็เลยอยากจะฉีดฟิลเลอร์ใต้ตาด้วย
จุดที่เราโฟกัสในการฉีดใต้ตาหรือรอบดวงตาเนี่ยคือทำให้มันดูเหนื่อยน้อยลง
ค่ะ
ทำให้สดชื่นขึ้น
หมอบอกว่าถ้าฉีดตรงนี้เหรอคะ กับเนี่ยเหรอ
ใช่ครับ รอบดวงตาแล้วก็อาจจะ lifting ตรงนี้ขึ้นไปด้วย
อ๋อ
คือแก้พวกให้โหนกแก้มมันดูลดลงหน่อย
ค่ะ
หนึ่งคือ ตรงนี้สองคือ curve curve ตรงนี้ กับอีกจุดหนึ่งถ้าผมจะแนะนำคือพวกรอยต่อตรงนี้ เพื่อให้หน้ามันดูละมุนขึ้นหน่อย ให้กระดูกมันเห็นน้อยลง
อืม เหนียงยุบ
ใช่ เพราะว่ากรอบหน้าชัดขึ้นเหนียวก็จะหายไปด้วย
ชอบค่ะที่เก็บเหนียงด้วย แล้วก็ใต้ตาก็ตื้นขึ้นเยอะ ใช่นี่ว่าอย่างใต้ตาเนี่ยตั้งใจอยู่แล้วว่าจะต้องมาฉีดกับคุณหมอต้น
ชอบไหมครับ
สมความตั้งใจ
ชอบไหมครับ
<laughs> ชอบ ขอบคุณค่ะคุณหมอ ขอบคุณค่ะ
Amarante clinic จบเรื่องฟิลเลอร์